ครับสวัสดีครับเพื่อนๆมาตามต่อนั้นเพื่อนนะงวดใหม่มาตามต่อ มาตามครบล่างเรานั้นเพื่อนนะครบล่างเราเข้ามาปีกว่า งวดที่ผ่านมาเข้าแต่เราไปตัดผิดนั้นเพื่อนนะ เราไปตัดผิดแต่สูตรมันเข้า ใครก็ตัดออกไปนั้นเพื่อนนะ ถ้าพูดถึงว่าใครทำสูตรหวย ว่าสูตรดับของเราที่ตัดออกไปก็เป็นคู่ดับ ดันคู่ดับมานานเพื่อนนะ ปกติคู่ดับในปีหนึ่งแทบจะไม่มางวดนี้เป็นคู่ดับมาแต่เป็นสูตรของเรามาครบแต่คู่ดับมาตัดคู่ดับออกไปก็เลยผิดนั่นเพื่อนนะ ก่อนเขาดูแนวทางของเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปโลนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ <coughs> ตามครบล่างนั้นเพื่อนนะครบล่างเราเข้ามาปีกว่าแล้ว งวดที่ผ่านมาทางน้องจอกขอมาตั้งแต่ คลิปแรกเลยเพื่อนอันนี้ก็ผมก็ดูแล้วมันเข้า แต่เราไปตัดผิดนั้นเพื่อนนะ แต่เราไปตัดตัวออกผิด ตัวออกตัดออกไปเลย นี่ล่ะ นี่เพื่อนนี่ที่ผมเขียนให้เพื่อนไป ผมเอาดินสอเขียนผมว่า ถ้าชอบก็เอาไปนี่ผมตัด มาสุดท้ายเรามาได้หลักสิบแค่2ตัว ได้หลักสิบแค่2ตัว ผมมาตัดชุดนี้ออกไปมาตรงๆนั้นเพื่อนนะ มาตรงๆเลย ชุดดับคู่ดับ ผิดนั่นเพื่อนนะคู่ดับผิด เป็นคู่ดับผิด หรือผม เขียนคู่ดับผิดหรือเปล่าไม่รู้นั่นเพื่อนนะแต่ <coughs> ผมไปตัด ชุดนี้ออกไปเลยเนี่ย มาตรงๆเพื่อนนี่ ตัวนี้มาตรงๆเสียดายนั้นเพื่อนนะ โอ้แล้วเอาขึ้นไม่ได้ ใครก็ต้องตัดออกไปเพื่อนมันติดคู่ดับ ว่าเลขไม่มาด้วยกัน อากาศไม่มาด้วยกัน ผมชอบ98งวดที่ผ่านมา แต่มันก็เข้านั้นเพื่อนนะแต่เราไม่ไปเล็ง แต่มันก็เข้าแต่เราไม่ไปเล็งงวดที่ผ่านมา มาเล็งแต้มนี้ เล็งแต้มนี้แล้วไปเอา005ไปนู่นนั้นเพื่อนนะ อยู่ในนี้มันไม่มีศูนย์เลยเนี่ยครบล่างเราเนี่ยไม่มีศูนย์เลย มีแต่5อย่างเดียว ถ้าสูตรนี้เดินต่อนั้นเพื่อนนะงวดหน้านี่มันจะเหลือน้อยตัวนั้นเพื่อนนะ เดี๋ยวว่าน้อยตัวเลยเหลือชุดเดียวนั้นเพื่อนนะ จะเหลือชุดเดียว ถ้าสูตรนี้เข้าอีกนั้นเพื่อนนะ ถ้าสูตรครบล่างเราเข้าอีก ไปดูต่อนั้นเพื่อนนะดูต่อ ดู ผมเขียนเป็นชุด2ตัวบน2ตัวล่างให้เพื่อนไปอีก สูตรนี้ละ เพื่อนก็คอยดู เดี๋ยวยกออกนั้นเพื่อนนะยกของเก่าออกงวดที่ผ่านมา มาตรงๆมาตรง งวดนี้ผมก็ว่า น่าจะเป็นไปได้นั้นเพื่อนนะน่าจะตรงอีกนะจะตรงหรือเปล่าไม่รู้นั้นเพื่อนนะ หน้าไหนล่ะ หน้านี้ เข้าตั้งแต่42มานานเพื่อนนะเข้าแต่42มา ตอนแรกว่าผมจะถ่ายตั้งแต่ งวดสุดท้ายก็เลยดึงผ่านไปเพื่อนดูนั่นเพื่อนนะเผื่อคนใหม่เข้ามาดู ก็เลยถ่ายให้ดูตั้งแต่มันเข้าตั้งแต่42มานานเพื่อนนะ ครบล่างตั้งแต่42มา ผมก็จะคอยเลื่อนไป เผื่อคนใหม่เข้ามาดูนั่นเพื่อนนะเราพวกเราคนเก่าเห็นกันอยู่แล้วก็ นี่ไปเราค่อยไปดูของใหม่โน่น มันเข้ามา2ตัวล่าง2ตัวล่าง งวดหน้านี้เอาเลขเด่นมาตัดเสร็จแล้วผมเหลืออยู่ชุดเดียวนั้นเพื่อนนะ ไม่รู้จะเข้าอีกหรือเปล่าชุดเดียวเนี่ย งวดที่ผ่านมามาตรงๆเลยเพื่อนใน9 9 9 1 แต่เราไปตัดออกเราเอาเป็นคู่ดับ เป็นคู่ดับ2ตัวล่างเลขไม่มาด้วยกันว่างั้น ก็สูตรมันก็กระจายไปใน คนไหนทำช่องทำอะไรเขาก็ต้องเอาสูตรนี้ไปนี่กันนั่นเพื่อนนะสูตรดับ ดันงวดที่ผ่านมานี่ ผมว่า ไม่รู้ผมจะพูดนี่หรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าเป็นชุดนี้นะเพื่อนๆนะไม่มีใครจะจับเลย <coughs> ที่ผ่านมา90 91มาตรงๆเพื่อน งวดก่อนนู้นไม่ได้วง งวดก่อนนู้น6มาก่อน0วันนี้9มาถูกต้องตามหลัก กาแดงวง9มา10คู่ดับมานั้นเพื่อนนะงวดที่ผ่านมาคู่ดับมา คู่ดับมา มางวดนี้5 7บวก2นั้นเพื่อนนะ5 7บวก2บวก1บวก2บวก1บวก1บวก1มาตลอด ครบล่าง นะผมเขียนใบ อยู่ใน ใบที่ผมเขียนสองตัวล่างให้ ดัน อันนี้คือมาครบล่างนั้นเพื่อนนะ มาครบล่าง27งวดผ่านไปนั้นเพื่อนนะ มาครบล่าง27งวด5 7 8 5 7 8 0 1 2 3 4นะดูเพื่อน ลงหน่อยนึง งวดนี้ผมก็คิดว่าตรงหลักนั้นเพื่อนนะคิดว่าไม่น่าจะกลับ คิดว่าไม่น่าจะกลับนั้นเพื่อนนะ ผมมั่นใจ อีกแล้วนั้นเพื่อนนะ น่าจะตรงหลักนั้นเพื่อนนะไม่น่าจะกลับแต่เพื่อนชอบก็คนไหนจะกลับก็เผื่อไว้นั้นเพื่อนนะ ผมเขียนหมดทุกตัวนั้นเพื่อนนะ5 7 5 8 5 0 5 1 5 2 5 3 5 4ต่อมา 7นั้นเพื่อนนะ มา7 7 8 7 0 7 1 7 2 7 3 7 4 7 4 7 4หมดแล้วมา8 0 8 0 8 1 8 2 8 3 8 4มา0 1 0 2 0 3 0 4 มาขึ้นต้นด้วย1 1 2 1 3 1 4ขึ้นต้นด้วย2 2 2 3 2 4ขึ้นต้นด้วย3 3 4หมด อ่ะ ถูกมา20กว่างวดนั้นเพื่อนนะ20เท่าไหร่เมื่อกี้นี่26งวด27งวด27งวดผ่านไปนั้นเพื่อนนะ27งวดผ่านไป งวดนี้งวดที่28 28งวดที่28นั้นเพื่อนนะงวดนี้ งวดที่28งวดที่28จะเข้าต่อไหมเพื่อน งวดที่28จะเข้าต่อไหม อ่ะเพื่อนๆก็ลองแคป เอาไปดูนั่นเพื่อนนะ ผมว่าตรงหลักนั้นเพื่อนนะ ไม่น่ากลับนั้นเพื่อนนะงวดนี้ งวดที่ผ่านมาก็ยังไม่กลับงวดนี้ ผมดูหลักสิบ ผมดูหลักสิบสูตรที่เข้าแล้วนั้นเพื่อนนะผมว่าน่าจะ นี่ เพื่อนชอบตัวไหนเอาไปเป็นโครงสร้างนั้นเพื่อนนะโครงสร้างของ2ตัวล่าง เดิน28งวด เดิน28งวดนั้นเพื่อนนะ เป็นงวดที่28แล้ว ผมว่าเข้าอีกนานเพื่อนนะงวดนี้ ผมดูหลักสิบแล้วดูหลักหน่วยแล้ว ผมว่าเข้าอีก พอหลักสิบผมชนงวดนี้ผมได้เด่นอยู่ตัวเดียวนั้นเพื่อนนะ หลักหน่วยสูตรชน หลักหน่วยสูตรชน หลักหน่วยล่างสูตรชนที่ผมเขียน ให้เพื่อนไป งวดที่ผ่านมาดับแต้ม3อยู่ งวดนี้ดับแต้ม8นั่นเพื่อนนะ ถ้าอยู่นี่ถ้าตัวไหนมีติดแต้ม8เพื่อน นี่ ติดแต้ม8นี่ตัดออกนั่นเพื่อนนะไม่ต้องกลับนั่นเพื่อนนะไม่ต้องกลับ แต้ม8นี่28 29 30งวดนี้ยังไม่ผิดแต้ม8 แต้ม8มีแต้มเดียว แต้ม8มีแต้มเดียวตัดออกไปได้เพื่อนไม่ต้องไปกลับนั้นเพื่อนชอบชุดนี้กลับแต่ แต้ม8ถ้าสูตรเดินต่อแต้ม8จะไม่มีนั้นเพื่อนนะ ถ้าสูตรเดินต่อแต้ม8จะไม่มี8008ไม่ต้องไปกลับเพื่อนชอบชุดนี้ชอบชุดไหนกลับก็ไม่ว่ากันแต่ผมว่าไม่น่ากลับผมดูหลักสิบแล้ว ผมจับชนหลักสิบเมื่อวานหลังจากหวยออกแล้วผมได้หลักสิบตัวเดียว หลักหน่วยสูตรชน ก็ ไม่กี่ตัว เมื่อได้หลักสิบตัวเดียวเอาหลักหน่วยมาตัดเสร็จแล้วหลักหน่วยสูตรชนมา ถ้าสูตรเดินต่อหมดนั้นเพื่อนนะสูตรนี้เดิน หลักหน่วยเราเดินเราจะเหลืออยู่ตัวเดียวนั้นเพื่อนนะ เราจะเหลือล่างตัวเดียวนั้นเพื่อนนะงวดนี้ สูตร จับคู่ว่าเลขไม่มาด้วยกันคู่ดับคู่ลดต้นทุนอะไรนั่น งวดนี้ มันผิดงวดที่ผ่านมา วันนี้ไม่น่าไปดูนั่นเพื่อนนะหรือเขาอาจจะนี่หรือเปล่าไม่รู้เพื่อน แต่สำหรับงวดนี้ แต้ม8ตัดออกไป แต้ม8ตัดออกไป แล้วก็จะเหลือ น้อยมากนั่นเพื่อนนะงวดหน้านี่ ถ้าสูตรเดินต่อนี่ถ้าสูตรเดินต่อนั้นเพื่อนนะไม่ต้องเอาหลายสูตรมาชนเลยเอาแค่หลักหน่วยมาตัดแล้วก็เอาเลขเด่นมาตัด อ่ะคลิปนี้เท่านี้เพื่อนแนวทาง คลิปนี้เท่านี้เพื่อน ตัดนั้นเพื่อนนะ ตัดยังไม่ผิด29งวดผ่านไป แต้มดับ2ตัวล่าง แต้มดับ2ตัวล่างดับแต้ม8งวดหน้านี้งวดที่ผ่านมาดับแต้ม3อยู่ งวดก่อนนู้นดับแต้ม8อยู่งวดถัดขึ้นไปดับแต้ม5มา20งวดถัดขึ้นไปดับแต้ม8มา8 8 5 8 8 7เป็น5เป็น5แต้ม อ่ะ คอยดูอีกกันเพื่อน งวดที่ผ่านมาผมถ่ายน้อยไป วันนี้อาจจะถ่ายน้อยกว่านั้นอีกนานเพื่อนนะเพราะว่าผมทำ ทั้งเลขล่างเลขบนผมว่าผมนี่แล้วลองดูนั้นเพื่อนนะ มันจะเข้างวดไหน เม็ดเดียว เม็ดเดียว อ่ะ เป็นโครงสร้างนั้นเพื่อนนะโครงสร้างของ 2ตัวล่าง ถ้าคุณไหนมั่นใจของตัวเองก็ในสูตรในมือของตัวเองก็กลับนั้นเพื่อนนะแต้ม8นี่ มันยังไม่ผิดนั้นเพื่อนนะ แต้ม8นี่แต้ม ดับแต้ม8นี่ตัดออกไปไม่ต้องไปกลับ ไม่ต้องไปกลับถ้ากลับถ้าเพื่อนชอบชุดนี้ ชุดไหนถ้าว่าอยู่หลักสิบของเพื่อนเพื่อนก็กลับเอาแต่ผมว่าไม่น่ากลับ ขยายให้เต็มจอ เต็มไป งวดที่28แล้วนั้นเพื่อนนะ งวดที่28แล้วปีกว่า อ่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ